5 ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบตันนะครับ 1 เรื่องของการสูบบุหรี่นะครับ ก็จะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นและเกิดมีโอกาสตีบตันได้ในอนาคต 2 ก็คือเรื่องของโรคไขมันโลหิตสูงนะครับ ก็ถ้ามีไขมันในเลือดสูงเป็นระยะเวลานานนะตัวไขมันก็จะไปอุดหรือสะสมในเส้นเลือดนะครับ 3 เรื่องของเบาหวานนะครับ ก็จะเป็นตัวปัจจัยเสริมอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เรื่องของเส้นเลือดเนี่ยมีการอักเสบ แล้วก็มีการตีบตันนะครับ 4 เรื่องของพันธุกรรมก็มีได้ตั้งแต่เส้นเลือดของเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดตีบตันได้ง่ายอยู่แล้วตั้งแต่กำเนิด หรือมีภาวะไขมันเลือดในเลือดสูงตั้งแต่กำเนิดนะครับ หรือมีเส้นเลือดหัวใจผิดปกติ ก็เป็นความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบตันได้ 5 นะก็คือเรื่องของอายุที่เยอะขึ้น โอกาสที่จะเกิดในเรื่องของเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเสื่อมไปตามอายุได้